การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว โลกมนุษย์ประสบกับความแห้งแล้งอันรุนแรง ที่คุกคามชีวิตผู้คนมาหลายชั่วอายุคน สาเหตุของความแห้งแล้งนี้ ไม่ใช่เพราะการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติ แต่มาจากความโลภและอำนาจที่ไร้ขอบเขตของเทพผู้ปกครองฝนนั่นคือ พญาแถน พญาแถนเป็นเทพที่มีอำนาจสูงส่ง ครองบัลลังก์เมฆาบนสวรรค์ชั้นฟ้า ล้อมรอบด้วยเหล่าเทพบริวารนับพัน ที่คอยปฏิบัติตามคำสั่งโดยไม่มีข้อโต้แย้ง พญาแถนมีอำนาจควบคุมน้ำฝนสายฟ้า พายุ และลมฟ้าอากาศทั้งปวง ด้วยความอหังการ พญาแถนจึงกำหนดกฎเกณฑ์ให้มนุษย์ ต้องทำพิธีเซ่นสรวงบูชาอย่างหรูหรายิ่งใหญ่ทุกปี เพื่อให้ฝนหลั่งลงมาสู่โลกมนุษย์ ข้าเป็นผู้ให้ชีวิต พญาแถนมักประกาศกับบรรดาเทพบริวาร น้ำฝนจากข้าคือสายธารแห่งชีวิต หากไร้ค่า พวกมนุษย์ก็เป็นเพียงฝุ่นธุลีที่ไร้ค่า ในแต่ละปี มนุษย์ต้องรวบรวมเครื่องเซ่นไหว้อันมีค่าที่สุดเท่าที่จะหาได้ทั้งทองคำ อัญมณี อาหารชั้นเลิศ ผ้าไหมอันงดงาม และบางครั้ง ยังต้องสละสิ่งที่รักที่สุดเพื่อถวายแด่พญาแถนทุกหมู่บ้านต้องส่งตัวแทน ร่วมในพิธีอันยิ่งใหญ่ เพื่อวอนขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล แต่กระนั้น แม้ผู้คนจะทุ่มเทสิ่งที่ดีที่สุดถวายแด่พญาแถน เทพผู้นี้ก็ยังไม่พอใจ บ่อยครั้งที่พญาแถนพบข้อตำหนิในพิธีกรรม หรือเห็นว่าเครื่องเซ่นไหว้ไม่คู่ควร กับอำนาจของตน จึงกักฝนไว้บนฟ้า ปล่อยให้แผ่นดินแห้งแล้ง พืชผลเหี่ยวเฉา ผู้คนและสัตว์ล้มตายด้วยความหิวโหย ปีแล้วปีเล่า ความทุกข์ทรมานของมนุษย์ทวีความรุนแรงขึ้น แม่น้ำลำธารเหือดแห้ง ผืนดินแตกระแหง สัตว์ป่าล้มตายเกลื่อนพื้น หมู่บ้านหลายแห่งร้างไร้ผู้คน เพราะอพยพหนีความแห้งแล้ง หรือล้มตายด้วยความอดอยาก ผู้คนที่เหลือรอดต่างอยู่อย่างหวาดกลัว และระแวง ต้องแย่งชิงอาหาร และน้ำที่เหลือน้อยนิดเพื่อความอยู่รอด ชาวบ้านผู้เฒ่าคนหนึ่งเล่าให้เด็กๆฟังว่า สมัยก่อนแผ่นดินของเรา อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ลำธารใสสะอาดไหลผ่านทุกหมู่บ้าน ผู้คนอยู่อย่างมีความสุข ไม่ต้องหวาดกลัวความหิวโหย แต่นั่นเป็นเรื่องเล่าจากคนรุ่นปู่ย่าตายาย ที่พวกเราในวันนี้แทบไม่เชื่อว่าเคยมีอยู่จริง ความอาฆาตแค้นต่อพญาแถนอสะสมในใจของมนุษย์ แต่ไม่มีผู้ใดกล้าท้าทายอำนาจของเทพผู้นี้ ทุกคนได้แต่สวดภาวนา และหวังว่าวันหนึ่งพญาแถนจะเมตตา และปล่อยให้ฝนตกลงมาอย่างอิสระดังเช่นในอดีต ในยามที่โลกมนุษย์ตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์เข็ญ มีปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ณ สระน้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสุดท้าย ที่ยังหลงเหลืออยู่ในละแวกนั้น คืนหนึ่งที่พระจันทร์เต็มดวง แสงสีเงินสาดส่องลงมายังสระน้ำ ทำให้ผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ ขณะนั้น มีดวงดาวดวงหนึ่งตกลงมาจากฟากฟ้า พุ่งตรงลงสู่สระน้ำแห่งนั้น เมื่อดวงดาวสัมผัสผิวน้ำ เกิดเป็นแสงสว่างวาบจ้า ก่อให้เกิดคลื่นกระเพื่อมไปทั่วสระ เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านผู้หนึ่งมาตักน้ำที่สระ พบว่า บนใบบัวกลางสระมีไข่ประหลาดฟองหนึ่ง มีขนาดใหญ่กว่าไข่ของสัตว์ทั่วไป และมีผิวเป็นประกายแวววาวราวกับมุก ชาวบ้านผู้นั้นจึงรีบไปบอกผู้อาวุโสของหมู่บ้าน ผู้อาวุโสพาชาวบ้านหลายคน มาดูไข่ประหลาดนั้น ผู้เฒ่าคนหนึ่งที่อายุมากที่สุดในหมู่บ้านกล่าวว่า นี่เป็นลางดีอาจเป็นสัญญาณจากสวรรค์ที่จะช่วยเหลือเรา พวกเขาจึงตัดสินใจเฝ้าดูแลไข่นั้นอย่างใกล้ชิด โดยไม่แตะต้องหรือรบกวน วันผ่านไปสามคืนสามวัน ในคืนเดือนเต็มดวงอีกครั้ง ไข่นั้นก็แตกออก และสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ได้ถือกำเนิดขึ้น มันมีรูปร่างคล้ายกบธรรมดา แต่ผิวของมันมีสีทองอร่าม และมีลวดลายประหลาด ที่ดูคล้ายตัวอักษรโบราณปรากฏอยู่บนหลัง ดวงตาของมันเป็นประกายสุกใส เหมือนอัญมณี ทุกคนที่ได้เห็นต่างประหลาดใจ และเกรงขามในความพิเศษของสิ่งมีชีวิตนี้ ชาวบ้านเรียกสิ่งมีชีวิตนี้ว่า คันคาก ตามรูปลักษณ์ของมัน แต่ด้วยความพิเศษและอำนาจลึกลับที่แผ่ซ่านออกมา ทำให้พวกเขาเรียกขานมันอย่างให้เกียรติว่า พญาคันคาก พญาคันคากเติบโตอย่างรวดเร็วผิดธรรมชาติ ภายในเพียงเจ็ดวัน มันมีขนาดใหญ่เท่ากบทั่วไปที่โตเต็มวัย และยังแสดงให้เห็นถึงความฉลาดเฉลียวที่เหนือกว่าสัตว์ธรรมดา มันเฝ้าสังเกตการกระทำของมนุษย์ เรียนรู้ภาษาและวิถีชีวิตของพวกเขา ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือ สระน้ำที่พญาคันคากอาศัยอยู่ ไม่เคยเหือดแห้งแม้ในยามที่แหล่งน้ำอื่นๆ เหลือน้อยลงทุกวัน ชาวบ้านเริ่มกราบไหว้บูชาพญาคันคาก มอบผลไม้และอาหารอันดีให้ แต่พญาคันคากไม่เคยรับสิ่งเหล่านั้นไว้ มันเพียงกระโดดไปมารอบๆสระน้ำ และคอยช่วยเหลือสัตว์เล็กๆ ที่มาดื่มน้ำให้ปลอดภัยจากผู้ล่า วันหนึ่ง ระหว่างที่พญาคันคากนั่งบนใบบัว มันได้ยินเสียงร้องไห้ ของเด็กหญิงตัวน้อยที่มาตักน้ำ เด็กหญิงกำลังเล่าความทุกข์ให้แม่ของเธอฟังว่า ทำไมพญาแถนถึงไม่ยอมให้ฝนตกลงมา ทำไมเราต้องทนทุกข์แบบนี้ พ่อของหนูป่วยหนักเพราะไม่มีอาหารกิน น้องของหนูก็ร้องไห้ทั้งวันเพราะความหิว พญาคันคากได้ฟังดังนั้น ก็รู้สึกสะเทือนใจ มันเฝ้ามองความทุกข์ยากของมนุษย์มานาน และเริ่มเข้าใจว่าทำไมโลกจึงเป็นเช่นนี้ พญาคันคากจึงตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ คืนนั้น พญาคันคากเรียกประชุมสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่รอบสนามทั้งแมลงปอ ตะขาบ แมงป่อง มดแดง และสัตว์อื่นๆ มันเล่าให้ฟังถึงความทุกข์ของมนุษย์ และสาเหตุจากการกระทำของพญาแถน พี่น้องทั้งหลาย พญาคันคากกล่าว พวกเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เช่นเดียวกับมนุษย์และพญาแถน แต่พญาแถนได้ลืมไปแล้วว่า แม้จะมีอำนาจ ก็ไม่มีสิทธิ์บังคับให้ผู้อื่นทุกข์ทรมาน ข้าคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทวงคืนความยุติธรรมให้กับโลกใบนี้ บรรดาสัตว์ทั้งหลายต่างเห็นด้วยกับพญาคันคาก พวกมันสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างและช่วยเหลือในการต่อสู้กับความอยุติธรรมนี้ วันหนึ่ง พญาคันคากประกาศกับชาวบ้านว่า มันจะเดินทางขึ้นไปบนสวรรค์เพื่อพบกับพญาแถน และขอให้ปล่อยฝนลงมาโดยไม่ต้องมีเงื่อนไข ชาวบ้านต่างตกใจ และกังวลว่าพญาคันคากจะเป็นอันตราย แต่พญาคันคากยืนยันว่านี่เป็นสิ่งที่ต้องทำ ข้าเกิดมาเพื่อการนี้พญาคันคากกล่าว ฝนควรเป็นของธรรมชาติและทุกชีวิตบนโลก ไม่ใช่เป็นเครื่องมือแสดงอำนาจของผู้ใด ก่อนออกเดินทาง พญาคันคากขอให้ชาวบ้านทำพิธีสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ระหว่างพิธีแสงประหลาดสีทองฉายออกมาจากตัวของพญาคันคาก ทำให้ลวดลายบนหลังของมันเรืองรองชัดเจนยิ่งขึ้น ชาวบ้านผู้เฒ่าที่รู้ตำราโบราณกล่าวว่า นั่นคือตัวอักษรแห่งสวรรค์ที่บ่งบอกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ พญาคันคากเริ่มเดินทางพร้อมกับสัตว์ที่เป็นพันธมิตร แมลงปอช่วยนำทาง ตะขาบแมงป่องและมดแดงติดตามเป็นกองกำลัง แมลงปอภาพยาคันคากบินขึ้นสู่ท้องฟ้าผ่านเมฆหมอก มุ่งหน้าสู่วิมานของพญาแถน เมื่อไปถึงประตูสวรรค์ เหล่าเทพยามประตูประหลาดใจที่เห็นกบตัวน้อยกล้าเดินทางมาถึงที่นี่พวกเขาหัวเราะเยาะและตั้งใจจะขับไล่ แต่พญาคันคากแผ่พลังออกมา ทำให้ลวดลายบนหลังของมันเปล่งแสงจ้า เทพยามจึงไม่กล้าขัดขวาง และนำความไปทูลพญาแถน พญาแถนนั่งอยู่บนบัลลังก์ใหญ่ ที่ทำจากเมฆสีทอง ล้อมรอบด้วยเทพบริวารนับร้อย เมื่อได้ยินว่ามีกบตัวเล็กๆ กล้ามาเยือนอาณาจักรของตน พญาแถนก็รู้สึกขบขัน และสั่งให้นำตัวเข้าเฝ้า เจ้ากบตัวน้อย พญาแถนกล่าวด้วยน้ำเสียงดูแคลน เจ้าคิดว่ามีสิทธิ์อะไรมาต่อรองกับข้า เทพผู้ยิ่งใหญ่แห่งฟากฟ้า พญาคันคากไม่แสดงความหวาดกลัว มันกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคง ฝนเป็นของธรรมชาติ ไม่ใช่ของผู้ใดผู้หนึ่ง มนุษย์และสรรพสัตว์ล้วนมีสิทธิ์ในน้ำฝนที่หล่อเลี้ยงชีวิต โดยไม่ต้องแลกด้วยทุกข์ทรมาน และเครื่องเซ่นไหว้ข้ามาที่นี่ เพื่อขอให้ท่านคืนอิสรภาพให้กับสายฝน พญาแถนได้ยินคำกล่าวของพญาคันคาก ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ดวงตาเปล่งประกายดุร้าย เมฆรอบกายมืดคล้ำลง สายฟ้าแลบแปลบปลาบรอบวิมาน แต่เพื่อแสดงให้เห็นว่าตนยุติธรรม พญาแถนจึงเสนอให้ใช้การเสี่ยงทาย เป็นเครื่องตัดสิน ลูกแก้ววิเศษนี้ พญาแถนชูลูกแก้วสีฟ้าใสที่มีเมฆขาวหมุนวนอยู่ภายใน จะเป็นผู้ตัดสินว่า ใครสมควรควบคุมสายฝน หากลูกแก้วกลิ้งมาหาข้า แสดงว่าฟ้าเห็นด้วยกับข้า แต่หากกลิ้งไปหาเจ้า ข้าจะปล่อยให้ฝนตกอย่างอิสระ พญาคันคากยอมรับข้อเสนอนี้ การเสี่ยงทายจึงเริ่มขึ้นท่ามกลางสายตาของเหล่าเทพ บริวารทั้งหมดพญาแถนวางลูกแก้วไว้บนพื้นที่ราบเรียบ ตรงกลางระหว่างตนกับพญาคันคาก แล้วเสกมนต์ให้ลูกแก้วเริ่มหมุน ลูกแก้ววิเศษหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นวงกลมแสงสว่างจ้า ก่อนจะค่อยๆ ชะลอความเร็วลงและเริ่มกลิ้งไปมา ในขณะนั้น พญาแถนแอบใช้พลังลมเพื่อบังคับทิศทางของลูกแก้ว แต่พญาคันคากสัมผัสได้ถึงการโกงนี้ ตัวอักษรบนหลังของมันจึงเปล่งแสง ต้านพลังของพญาแถนทำให้ลูกแก้วหยุดการเคลื่อนไหวชั่วขณะ ลูกแก้วเริ่มกลิ้งอีกครั้ง คราวนี้ด้วยพลังของตัวมันเอง และในที่สุด มันก็หยุดลงตรงหน้าพญาคันคาก แสดงให้เห็นว่าธรรมชาติเลือกข้างความยุติธรรม เหล่าเทพบริวารต่างตกตะลึง และเริ่มซุบซิบกันบางองค์แอบยิ้มด้วยความพอใจ ที่พญาแถนผู้อหังการจะต้องพ่ายแพ้ แต่พญาแถนไม่ยอมรับผลการเสี่ยงทาย เขาลุกขึ้นด้วยความโกรธใบหน้าแดงก่ำ กล่าวหาว่าพญาคันคากใช้เวทมนต์ควบคุมลูกแก้ว ข้าจะไม่มีวันยอมแพ้ให้กับกบตัวน้อยเช่นเจ้า พญาแถนตะโกนด้วยความเดือดดาล หากเจ้าคิดว่ามีอำนาจพอ จงต่อสู้กับข้า แล้วเราจะรู้กันว่าใครสมควรครอบครองท้องฟ้า พญาคันคากรู้ดีว่า ไม่มีวาจาใดจะเปลี่ยนใจพญาแถนได้อีกต่อไป มันจึงยอมรับคำท้า และการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างพญาคันคากกับพญาแถนก็เริ่มต้นขึ้น พญาแถนเป็นฝ่ายโจมตีก่อน เขาเรียกสายฟ้าฟาดลงมาที่พญาคันคาก แต่ด้วยความคล่องแคล่วว่องไว พญาคันคากกระโดดหลบได้อย่างฉิวเฉียด สายฟ้าพุ่งลงกระแทกพื้น ทำให้เกิดรอยแยกยาวบนพื้นสวรรค์ พญาแถนไม่ยอมแพ้ เขาเสกลูกเห็บขนาดใหญ่เท่ากำปั้นพุ่งใส่พญาคันคาก แต่พญาคันคากใช้พลังพิเศษสร้างโล่ป้องกันตัวเอง ลูกเห็บทั้งหมดกระเด็นออกไป โดยไม่สามารถทำอันตรายมันได้ เมื่อเห็นว่าการโจมตีโดยตรงไม่เป็นผล พญาแถนจึงเรียกเหล่าเทพบริวาร ให้ช่วยตนโจมตีพญาคันคาก แต่พญาคันคากก็ไม่ได้มาเพียงลำพัง กองทัพสัตว์เล็กๆ ของมันที่ซ่อนตัวอยู่ก็ปรากฏตัวออกมา ตะขาบหลายพันตัวเลื้อยพล่านไปทั่ว ฉีดพิษใส่เท้าของเทพบริวาร ทำให้พวกเขาร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด แมงป่องนับหมื่นหมื่นตัวใช้หางแหลมคมต่อยเหล่าเทพที่พยายามจะเข้ามาใกล้พญาคันคากมดแดงนับล้านล้าน ตัวรวมตัวกันเป็นกองทัพโจมตีเทพบริวารที่เหลือ แมลงปอฝูงใหญ่บินว่อนไปทั่วท้องฟ้า สร้างความสับสนวุ่นวาย บดบังสายตาของพญาแถน พญาแถนยังคงไม่ยอมพ่ายแพ้ และใช้พายุหมุนขนาดมหึมาเข้ากวาดล้างกองทัพของพญาคันคากลมแรงจนทำให้แมลงปอปลิวกระจัดกระจาย มดแดงและตะขาบถูกพัดกระเด็นไปไกล แต่พญาคันคากยังคงยืนหยัด มันกระโดดหลบและใช้พลังแห่งธรรมชาติตอบโต้ พญาคันคากหลับตาและเรียกพลังจากแผ่นดินดวงตาของมันเปล่งประกายสีทอง และสระน้ำที่เคยเป็นบ้านของมันก็พุ่งขึ้นสู่ฟากฟ้าเป็นสายธารยาว ทะลวงเข้าหาพญาแถน พายุฝนเริ่มก่อตัว เมฆดำที่พญาแถนใช้ควบคุมฝนเริ่มแปรปรวน พญาแถนโกรธจัดและเรียกสายฟ้าฟาดลงมายังพญาคันคากอีกครั้งแต่ในวินาทีนั้น ตัวอักษรโบราณบนหลังของพญาคันคากเรืองแสงรุนแรงขึ้น ปกป้องมันจากสายฟ้าของพญาแถน สายฟ้าหมุนวนและย้อนกลับเข้าหาพญาแถนเอง ทำให้เทพแห่งฟ้าสะดุ้งเฮือก พญาคันคากใช้จังหวะนั้นกระโดดขึ้นสูง และพ่นน้ำจากสศักดิ์สิทธิ์เข้าใส่พญาแถนโดยตรง น้ำพุ่งเข้าไปชะล้างอำนาจของพญาแถน เมฆหมอกที่เคยอยู่ใต้อานัตของเขาเริ่มแตกกระจายสายฝนที่ถูกกักขังมานานก็ตกลงมา ฝนโปรยปรายสู่ผืนดิน ผู้คนเงยหน้าขึ้นมองด้วยความยินดี ดินแห้งแล้งกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง พญาแถนที่สูญเสียอำนาจค่อยๆถอยกลับไปสู่สวรรค์ รู้ดีว่าอำนาจที่ใช้กดขี่มนุษย์ถูกทำลายลงแล้ว พญาคันคากมองขึ้นไปยังท้องฟ้าและประกาศว่า หลังจากพญาคันคากเอาชนะพญาแถนได้สำเร็จ ฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล แผ่นดินกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ผู้คนไม่ต้องทุกข์ทรมานจากความแห้งแล้งเหมือนแต่ก่อน อย่างไรก็ตาม ก่อนที่พญาคันคากจะจากไป พญาแถนได้กล่าวกับพญาคันคากว่า แม้ข้าจะแพ้ แต่ฝนก็ยังเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสวรรค์ หากมนุษย์ต้องการให้ฝนตกตามฤดูกาล พวกเขาต้องส่งสัญญาณมาบอกข้าก่อน ไม่ใช่เพื่อบูชาอำนาจของข้า แต่เพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้รู้ว่าถึงเวลาที่ฝนควรจะมาแล้ว พญาคันคากเห็นด้วยกับเงื่อนไขนี้ จึงกลับไปแจ้งแก่ชาวบ้านว่า นับแต่นี้ไป หากถึงฤดูฝน มนุษย์ต้องส่งสัญญาณเตือนไปยังพญาแถนบนสวรรค์ เพื่อบอกให้ฝนตกลงมาตามฤดูกาล เพื่อส่งสัญญาณให้พญาแถนรู้ว่าถึงเวลาฝนตกแล้วชาวบ้านจึงคิดค้นวิธีส่งสัญญาณไปสู่สวรรค์ โดยการสร้างบั้งไฟหรือจรวดดินปืนแล้วจุดให้พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า เมื่อพญาแถนเห็นดอกไม้ไฟสว่างบนฟากฟ้า ก็จะรู้ว่าโลกต้องการฝนและจะปล่อยให้ฝนตกลงมาตามฤดูกาล นี่จึงเป็นต้นกำเนิดของบุญบั้งไฟซึ่งกลายมาเป็นประเพณีสำคัญของชาวอีสาน ผู้คนจะรวมตัวกันสร้างบั้งไฟขนาดใหญ่ แข่งขันกันว่าใครสามารถยิงบั้งไฟขึ้นไปได้สูงและไกลที่สุด เพราะเชื่อว่าบั้งไฟที่ขึ้นสูงจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนให้พญาแถนเห็น คำสัญญาระหว่างมนุษย์กับพญาแถน ตำนานกล่าวว่าพญาแถนและพญาคันคากได้ทำข้อตกลงว่า หนึ่ง พญาแถนจะไม่กักฝนไว้อีกต่อไปฝนจะตกลงมาตามฤดูกาล สอง มนุษย์ต้องส่งสัญญาณเตือนพญาแถนทุกปีผ่านพิธีบุญบั้งไฟ สาม หากมนุษย์ไม่ทำพิธีเตือนฝนอาจมาล่าช้าหรือไม่ตกเลยเพราะพญาแถนจะไม่รู้ว่าถึงเวลาแล้ว นับแต่นั้นมา บุญบั้งไฟ จึงกลายเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวอีสาน เป็นทั้งการรำลึกถึงพญาคันคากที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และเป็นการแจ้งเตือนพญาแถนว่าถึงเวลาฝนตกแล้ว ที่มาของความเชื่อที่ว่า หากปีไหนที่ไม่จัดบุญบั้งไฟ ฝนอาจจะมาตกไม่ตรงฤดู หรืออาจเกิดภัยแล้งได้ เพราะมนุษย์ละเลยสัญญาณเตือนที่พญาแถนและพญาคันคากตกลงกันไว้